โย่สวัสดีวัยรุ่น มาวันนี้เดี๋ยว อ่าพอดี คันนี้เจ้า Dio ห้าสิบซีซีนะครับกับผม น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบกิโล จะมีปัญหาไหมกับการขี่เจ้า Dio ห้าสิบซีซีคันนี้ ใครอยากทราบตามมาเลย นะครับวันนี้พาจับ จี พี เอส คันนี้เลย นะครับ มามามาชมกันมาชมกันครับมาชมกัน ไม่ต้องดราม่านะครับอันนี้ถนนปิดนะถนนกลางทุ่งนาที่บ้าน นะครับเดี๋ยวให้ตากล้องแพนให้ดูรอบๆไม่มีรถนะครับ มีแต่ทุ่งนา กับความสวยงามบ้านนอกนะครับ ก็คันนี้ เดี๋ยวก็จากคลิปที่แล้วก็คันนี้เป็น เอ เอฟ ยี่สิบเจ็ด นะครับลูก สี่สิบสี่ ข้างยังเดิมอยู่ นะครับแล้วก็เป็นคาบูแดดแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ พาจับ จี พี เอส ให้ดูนะครับว่าเจ้า ห้าสิบซีซี เนี่ย กับน้ำหนักผมหนึ่งร้อยสิบกิโลเนี่ย มันขี่ได้จริงไหมนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวขอใส่หมวกก่อนเดี๋ยวขอใส่หมวกก่อนขอใส่หมวกก่อน ขี่รถปลอดภัยใส่หมวกนะครับ หมวกอเวจีนะฮะ ครับผม กลับไปเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เพื่อนๆเป็นไงกันบ้างครับผมก็เมื่อสักครู่ผมลองละ ก็สำหรับน้ำหนักตัวหนึ่งร้อยสิบกิโลอย่างผมเนี่ยก็ เมื่อกี้ลองจับ G ดูกับระยะทางประมาณ รอบแรกประมาณสี่ร้อยเมตร ก็ได้ประมาณหกสิบ หกสิบ จี พี เอส นะครับ ผมว่าก็ ตอนเนี้ย แรงเครื่องมันเหลือ นะครับต่อไปก็น่าจะต้องเป็น step ไล่ข้างละ ต้องมาหาจุดที่มันพอดีสำหรับน้ำหนักเรากันหนึ่งร้อยสิบกิโลจะต้องใส่สูตรตรงไหนอะไรยังไงใครมีคำแนะนำ ผมขอความกรุณาแนะนำกันได้ครับ แนะนำกันได้ก็สำหรับผมก็เพิ่งจะเริ่มเล่นเจ้า Dio คันนี้นะครับเพราะทุกทีก็เล่นแต่รถใหญ่มานะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวกับกลุ่ม Dio ด้วยนะครับ ผมว่ามันน่ารักมีเสน่ห์ก็ เอามาเล่นยามโควิดว่างๆครับอยู่บ้านครับไงฝากติดตามช่องเราด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อะไรผิดพลาดก็ต้องขอประทานอภัยด้วย ติชมกันได้ครับ เม้นได้เลยครับ ตอบเขาตอบทุกคอมเมนต์ ดูทุกคำถามครับผมครับ วันนี้สวัสดีครับผม